ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง ชาวราศีกุมภ์ ตกตำแหน่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาหนุนนำในโชคชะตา ท่านจะทำอะไรก็สุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชาวราศีกุมทำอะไรก็ประสบความสำเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน จะมาหนุนนำดวงชะตาทั้งท่าน นะครับ ให้ท่านกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ อยู่ในศีลธรรม และท่านจะเจริญรุ่งเรืองในปีนี้ ตำแหน่งบริวารมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เรื่องราวต่างๆท่านก็ต้องอยู่ให้เป็น นะครับ ต่อสู้ไม่เป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องผิดเลย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมาประเดประดังเข้ามา มาหนุนนำโลกดวงชะตาโชคชะตาของท่าน ท่านควรอาจจะต้องพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี และยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี โชคชะตาสับสนงงงวยไม่แน่ใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน วงล้อแห่งวัฏจักรนะครับ หนุนนำโชคชะตา จัดแจงไปให้ดีนะครับ จะเรียกว่าการจัดแจงตามแบบแผนประเพณี นะครับ จะหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีประเดประดังขึ้นมาแก่ตัวท่าน ท่านเจริญเจริญรุ่งเรืองมีความสุข นะครับ ปีนี้ จะมีการพลิกผันอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมา แต่จัดแจงให้ดีนะครับ จัดแจงให้ดีนะครับ นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ